ครับสวัสดีครับแฟนๆมวยประจำวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับพี่น้อง วันนี้ผมและทีมงานนะครับกะสินำมวยเด็ดๆมันๆมาฝากแฟนๆเป็นประจำคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีมวยไทยต่อยกัน4คู่นะครับพี่น้องคู่ที่1เป็นการพ้อกันระหว่างแสงศักดานะครับบอยท่าฉางนะครับกะสิพ้อกับยอดขุนพลครับพี่น้องสิพ้อกับยอดขุนพลครับคู่ที่2ครับคู่ที่2นี่เป็นการพบกันระหว่างเฟซบุ๊ค นวพลฟาร์มสุขกระบือไทยครับพี่น้องเพิ่นนี่สิพ้อกับอดัมครับส.เดชพันธ์นะครับพี่น้องส่วนร่องคู่เอกนะครับคู่ที่3นะครับคู่ที่3นี่สิเป็นการพ้อกันระหว่างเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมนะครับ กสิพ้อกับทศกัณฐ์นะครับพี่น้องสิบอกกับทศกัณฐ์ช้างนครศรีครับพี่น้อง คู่ที่4นี่เป็นคู่เอกคู่ให้ไหลนำรายการครับ เป็นการพ้อกันระหว่างคัมแบ็ค ที.เค.ยุทธนากสิพ้อกับปาฏิหาริย์ครับปาฏิหาริย์ ป๋าโด่อยุธยานะครับพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับผมกาสินำแฟนๆมาเบิ่งมวยคู่ที่1เลยครับเป็นการพ้อกันระหว่างแสงศักดาบอยท่าฉางครับเจอกับยอดขุนพล ส.พงษ์อมรนะครับต่อยกัน114ปอนด์ครับ ยก1ยก2ยก3ยก4ยก5นี่นะครับต่อยกันคู่ขี้สูสีครับพี่น้องมาไปปลายยก5นะครับกับเดียมกันนิดๆพี่น้องเดียมกันน้อยๆคือยอดขุนพลกับสีเดียมแสงศักดาอยู่น้อยนึงนะครับก็ต่อยกันครบหายกครับพี่น้องต่อยกันครบหายกนี่กรรมการก็รวบรวมคะแนนให้ยอดขุนพล ส.พงษ์อมรนี่ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนแสงศักดาบอยท่าฉางไปสุดมั่นได้กับคู่นี้ครับคู่นี้ก็สุดมั่นครับพี่น้อง ส่วนคู่ที่2ครับเป็นการพ้อกันระหว่างเฟซบุ๊กครับนวพลฟาร์มสุขกระบือไทยครับพี่น้องมวยคู่นี่คืนยกหนึ่งนี่เซียนมวยนี่เขาก็ให้เฟซบุ๊กกับเฟซบุ๊กเป็นต่ออยู่หลายขุมอยู่ครับพี่น้อง ต่อยกันยกหนึ่งเนี่ยคู่ขี้สูสีอยู่ครับพี่น้องคู่นี่ก็สูสีกันยกหนึ่งขืนมายก2ครับพี่น้องยก2กลางๆยกเนี่ยอดัมต่อยครับต่อยเฟซบุ๊กลงไปนอนนับสิทธิ์ลงเอเดดพี่น้องลงเอเดดเลยแพ้ครับ2ยกพ่อ2ยกเลยครับพี่น้องคนนี้พ่อ2ยกเลยนี่ยกที่2เคืองยกแล้วครับพี่น้องก็อาดัมน็อกเฟซบุ๊กไปในกลางยกที่2ครับพี่น้องคู่นี้นะครับ ส่วนคู่ที่3ครับพี่น้องคู่ที่3นี่สิเป็นการพ้อกันระหว่างเพชรหนึ่งครับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมนะครับพ้อกับทศกัณฐ์ช้างนครศรีครับพี่น้องคู่นี้ต่อยกันยก1ยก2ยก3ยก4ยก5นะครับคู่ที่3นี่เดชมวยนี่เขาก็ให้เพชรหนึ่งไปต่ออยู่กับพี่น้องไปต่ออยู่หลายบาทอยู่ ก็ต่อยกันครบห้ายกครับต่อยกันครบห้ายกกรรมการก็รวบรวมคะแนนนะครับพี่น้องรวบรวมคะแนนให้เพชรมวยไทยยิมครับชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีไปแบบขาดแล้วก็สุดมั่นกันมั่นสุดๆเลยพี่น้องคู่นี้มั่นขนาดครับคู่นี้ครับ ส่วนคู่ที่4ครับพี่น้องคู่ที่4นี่สิเป็นการพ้อกันระหว่างคัมแบ็ค ที.เค.ยุทธนาครับเจอกับปาฏิหาริย์ครับพี่น้องเจอกับปาฏิหาริย์ป๋าโดอยุธยาครับพี่น้อง มวยคู่นี้ต่อยกันยก1ยก2ยก3ยก4ยก5กับเบียดเบียดกันพี่น้องเบียดกันเบียดกันไปเบียดกันมานะครับครบห้ายกครับกรรมการก็รวบรวมคะแนนหันมาชูมือให้คัมแบ็กชนะคะแนนปาฏิหาริย์ป๋าโดอยุธยาไปแบบขาดลอยครับพี่น้องขาดจุดปุดครับพี่น้อง มวย4คู่ประจำวันอาทิตย์ที่16กุมภาพันธ์นี่แหละครับพี่น้องผลคู่ที่1แสงศักดาแพ้คะแนนยอดขุนพล ส.พงษ์อมรไปแบบขาดลอยครับพี่น้องคู่ที่2เฟสบุ๊ค นวพลฟาร์มสุขกระบือไทยครับแพ้นอกครับกลางยก2อดัมต่อยโป่งเดียวครับนอกเลยครับยกที่2นะครับคู่ที่3ครับเป็นการพ้อกันระหว่างเพชรหนึ่งนะครับมวยไทยยิมนะครับก็ชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างเมืองศรีไปแบบสุดมั่นครับพี่น้องคู่นี้มั่นสุดๆเลยครับพี่น้อง คู่ที่4กับคัมแบ็ค ที.เค.ยุทธนาเป็นฝ่ายชนะคะแนนปาฏิหาริย์ ป๋าโดอยุธยาครับพี่น้อง ครับผมและทีมงานนะครับกะสีน้ำม้อยมั่นๆเด็ดๆมาฝากแฟนๆคือเก่านะครับพี่น้องอาทิตย์หน้าพ้อกันใหม่นะครับสวัสดีครับ